มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว บอดกระสอบบุตมออกมาแล้วเก็บมันข่อยเมื่อก่อนเก็บมันข่อยบ่ได้คลิปนี้โอ้ยมึงเจ้ากดไลค์กดแชร์ข่อยได้เด้อเก็บมันข่อยบ่ได้คลิปนี้บ่แม่นมึงพุ่นน่ะมาแล้วบุขี้ตมมาแล้วโอ้ยเนาะ โอ้ยขี้ตมเด้อยางเบิ่งดีๆเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ขี้ตมเด้อจ้าขี้ตมขี้ตมขี้ตม ถือกระเป๋าให้เมียก็ได้พุ่นน่ะเก็บมันข่อยไปก่อนใครแน่ใครแน่แต่แต่ว่าข่อยว่า ข่อยอะ จอดรถอยู่รอหมู่ เราออกมา พูดพูดอ่ะไม่ถูกกับหอดมาแล้วเขา
น่า
มา
โอ้บ่เห็นจักเทื่อ
มาแล้ว
ลูกผู้ใด
มาขึ้นรถ มาแล้วมาแล้วความยางมาความยางมา มามาแล้วมาเดี๋ยวมันจะมาขึ้นรถมันจะมาขึ้นรถพอดีพอดี บุญข่อยหลายสายข่อยยาวจังได๋มาพอใครในเก็บมันข่อยไปก่อน
ใช่
มันบ่นั่น
สามมื้อแล้วเสียงมาแล้วแท้แท้
ถามข่าวตามข่าวไปแล้วไปนอน
ใจก็ อืมกัน หนักอยู่ผม บ่อยู่บ้านเขาสิพาบ่ให้พานี่ มันไอ้
ก็เป็นอยู่ไสนั่น
เป็นอยู่คอ ก้อนมันใหญ่แล้วบัดนี้เขาก็ให้ระวังว่ามื้อมื้อใดมันมันมันกำเริบมันน่าสิทับหลอดเสียงหลอดลมเลาสิหันใจ ยาก
ผู้ใดอยู่นำไอ้รัฐ
ไอ้รัฐเลยให้รัฐเมือบ้านบัดนี้คันผ่าก็คือสิเป็นหลายแหมเลาเฒ่าแล้วเนาะก็เลยว่าเราต้องประคับประคองอาการ
บอกเรา ถามข่าวนะคะ
หั้งยามเป็นขึ้นมาหั้ง
แฟนนั่น
หั้งเป็นคือจั่งสิบ่รอด
พอหน่อยมอไซค์ถามข่าวยายสวยกับพ่อนาเพิ่นเลยเล่าอาการสู่ฟังนะคะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเพิ่นเดินทางแล้วก็นำก้นก็เด้อค่ะเพิ่นสิไปนอนอุดรเพิ่นสิไปนอนอุดรบ๊ายบาย